เนี่ยเอาอย่าง
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ ก็หายไปนานมาก แบบโคตรโคตรนานเลยล่ะ
เพราะว่าติดเรียน
วันนี้ ใช่ก็ติดฝึกงานด้วยนะคะ วันนี้ฝนก็จะพาทุกคนมาดูเจ้าฟ้าใสนะคะ เดี๋ยวหาหมองจอดก่อน
ดูนะคะ
อยากมีแล้วเนาะว่าเป็นยังแบบ
เด้อจ้าโอ้ใส่ละฟ้าใส่โอ้เฮาก็มาจอดไปทั่วทีปทั่วแดน
มีดีคนกับคนพาจอด เขาต้องไปนี่เราก็ลงรถแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าฟ้าใสนะคะ อำเภอไอตำบลไผ่อำเภอทรายมูลนะคะ บ้านซากช้าง เดี๋ยวรถมานะคะ รถกระบะมานะคะรถพ่อน้องเอิญนะคะ นี่อู่ช่างนาดด้วยแบบ อู่ช่างนาดหนูเจ้าฟ้าใสอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปถามว่าน้องมีอาการยังไงบ้าง ไปกัน มากับเอื่อย เองกางเกงสีฟ้า จอดยาวเลยคันอื่นวิ่งงานหมดสวัสดีค่ะ
จ้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถามช่างนะคะ ว่าทำอะไรมา โอ้โหถอดออกหมดเลย อันนี้เฮ็ดนี่ยังเนี่ยนี่ครับ อันงาน
ชาบ แหวน
ตอบเพิ่นนั่นเนี่ย
ว่าว
ได้ละเอียดกัน
ขอบขามัดเสร็จ มัดเสร็จเลย
ไม่เปลี่ยนใหม่เบิดเลย
แต่ลูกสูบ
ลูกสูบตัวเก่า
สูบเก่า
มาเสร็จเลย อาการหนักเลยฝ่าใส
ชุดว่ายกเซฟไม่หมดชุด
อืม อันนี้เพิ่นก็กำลัง เฮ็ดอยู่ อันนี้แล้วมือได้นี่พอ แล้วมานี่
ความใส่งานกับมือฮื้อ
พร้อมใช้งานมือฮื้อ
แม่นประมาณนั้น
สร้างรับประกัน
โอ้ยตลอด
อันนี้ชื่ออู่อะไรเหรอคะ
อู่ช่างนาฏบริการ
อู่ช่างนาบริการนะคะ มาใช้บริการได้ที่ไหนคะ
สร้างตำบลไผ่บ่
บ้านสร้างช้าง
สร้าง
ตำบลไผ่อำเภอไซมูลจังหวัดยะโสธร
นี่นะคะ ก็จะติดกับถนนใหญ่หน้าร้าน
เส้นทางลัดไปกับแม่ แล้วก็ป่าติ้ว
ค่ะ
เป็นกันเอง
เดี๋ยว
แม่ห้างแม่ใหม่หุ่นที่ดีหน้าตาที่ดี อันเครื่องหลวมขึ้นรถกับมาเพิ่นเพิ่นจะลูกสูบให้ไหม
มาก็มาดู <laughs>
บ่ต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับเพิ่นแม่ห้างแม่ใหม่เพิ่นสิจ่ายให้เอง
เอาอันทีน้ำมันมันออกหมองท้อนเป็นย้อนหยัง
นี่แหละครับคือปัญหา
อ๋อน้ำเครื่องมันบ่ฝุ่นเข้า
แม่นกินขี้ดินทราย
นี่แหละสาเหตุมันจากตัวนี้เขา
อ๋อ
จากตัวนี้แล้วมันเป็นขี้ผงเข้าไปในหัวสูบ
เครื่อง จากตัวเดียว
อืม
แล้วก็ไปขัดกันอยู่ข้างใน
ที่แรกมันเป็นบ่หนักมันบ่ออกแต่ว่ามันออกแต่ควันพอมันแตกอะมาให้นี่
แม่นครับคันมันเข้าไปแล้วก็คือ ซ้ำเฮาเอากระดาษทรายเข้าไปขัดอยู่ในเครื่องนั่นล่ะ
นี่แหละสาเหตุมันเกิดที่แรกคือขอต่ออากาศตัวนี้เขาเครื่องเนี่ยมันหลุด
ตัวนี้น่ะไวที่สุด คือทอรุดนี่ไวที่สุดเลย
นี่มันหลุ ดบานในคนขับบ่เห็น
ธรรมดาเครื่องมันต้องได้โอ้ยหลายปี
อืม
ว่าหาแต่หลายแต่ประมาณ10 นาที 20 นาทีก็ได้เรื่องแล้ว
แต่คันรุดแล้วนี่บ่ อาทิตย์หนึ่งเห็นผลเลยครับ
แสดงว่าอันนี้มันหลุดแม่นบ่คะ มา
นี่แหละมันโยนี่
แม่น
อ๋อ
ตอนเขาไปเรียนอยู่บ้านคำกลางตอนเขาไปทางคนๆน่ะตัวนี้แหละมันหลุดออกบ่เห็นแต่ว่ากองนั่นรักษาเขาเสมออยู่
คือมันบ่ผ่านกรองตัวนี้มันลัดซื้อเขานี่เลย
แม่น มันลัดไปเลยมันบ่ผ่านตัวดัก แม่นเขาสายตรง
ไอ้เฮาก็ค่อยระวังคือเป่าตัวนี้เห็นบ่แต่ว่าที่จริงแล้วความเป็นจริงแล้วมันลัดจากตัวนี้เข้ามานี่เลยมันบ่ผ่านกรองมันตรงเข้าไปเลย
แม่น มันบ่ผ่านกองคือตัวนี้มันหลุดออกป่านนี้เฮาบ่เห็นคือเฮาพลาดจุดนี้เพราะว่าสิเป็นรุ่นใดคันใดก็สั่งราคาเท่าใดก็ตามถ้ารักษาทอกล่องบ่ได้ก็คือจบ แค่นั้นแหละเสียโลดเงิน
ซื้อราคาเป็นล้านก็คือเก่า
แม่น เพราะว่าสร้างเพิ่นได้เฮ็ดรุ่นนี้ม่วนหมู่นี้ราคาเป็นแพงเพิ่นเฮ็ดมาหลายคันแล้วสาเหตุก็คือคุณเขารักษากล่องบ่ได้แม่น
เรียบร้อยเลย
นี่ยังดีดีวะอีสุ เกือบแสน
อืม
90,000กว่า
<laughs> นี่นะคะ สภาพตอนนี้ก็
สำหรับ
เดี๋ยวประเทศเหลืองก็จะมาเบิ่งตอนเพิ่นสตาร์ทเครื่องลองเครื่องค่ะ ก็พาแวะมาดูน้องฟ้าใสของ FC ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ ก็แวะมาดูได้นะคะ แวะมาที่
ว่ามันคือ 115หัวกระถิ่น
พอซื้อร้านนะก่อนเดี๋ยว
อู่ช่างนาฏบริการ
ผู้ช่างหน้าบริการค่ะ นี่นะคะติดถนนใหญ่
บอก FC เพิ่นเนี่ย
แวะมาได้ค่ะ แวะมาดูได้
แวะมาได้ราคาเป็นกันเองเงินเส้นเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นบ่ยากเพิ่นบ่มีเมียเพิ่นบ่เดือดร้อนมันเงินมันทอง
ราคาก็เป็น <laughs> ว่าจะเป็นผู้หญิงมาเห็นหรอพ่อ
ว่าแม่ห้างแม่ใหม่หุ่นดีๆลูกสูบล้อมก็ไม่เพิ่นอัดให้พี่
<laughs> ผู้สาว <laughs> บางท่าขาหลดนี่
โสดเด้นี่โสด 100% เด้นี่
มันบ่ตายย้อนซ่อมรถดอก
<laughs>
ค่าใช้จ่ายบ่มีสำหรับแม่ห้างแม่หมายหน้าตาดีหุ่นสวยๆนี่เพิ่นเฮ็ดให้ฟรี
เบาๆซักเข้าซักออก
ค่าใช้จ่ายอยู่กับสร้างเพิ่นเบิดเพิ่นรับประกันให้พร้อม
เนี่ย โอ้ยคิดฮอดหัวนะจอดดุนละ
โฆษณาเพิ่นมา แต่ว่าคนติดตามมันหลาย
ตัวนี้นะคะ
แต่เป็นรถมันจอดอยู่บ่คือเขายังเห็นเขายังพวก
ยิ้มเนี่ย
เอ้ย
หารถไอติม
เปิดแลนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เปิดแลนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แย่
เดี๋ยวจะพามาดูน้องอีกทีก็
เดี๋ยวนี้ผมให้อยู่เรามาต้องแก้
ตอนที่ทำเครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็
แต่ว่า ผมให้
จะ
ผมบ่ไป
เดี๋ยวก่อนจะมารับก็ตอนที่ช่างติดเครื่องลองเครื่องนะคะ
ตอนน้องแก้นน้องบาท
เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ
ตอนน้องแก้นน้องบาทเด้มันจะเป็นออกบาทเลยทางไปน้อง
โอ้ยเจ็บหลัง จอดโดนขี้หอด เบิงบนทอ
ทางไปน้องมีแต่ว่าต้องแก้น
ลั่นเครื่องอยู่คืนหนึ่ง
ลั่นเครื่อง
แมน
คือเป็นอะไรแถวนี้คือบ่เห็น
1 วันกับ1 คืน
หนึ่งวันหนึ่งคืน
ล่องเครื่องเบิดน้ำมันโซล่าประมาณ500
24 ชั่วโมง
600ถ้าบ่ล่องทำงานบ่ได้ เครื่องปิดสตาร์ทติดแต่ว่าออกงานบ่ทันได้มันเข้าโตซะก่อน
เราฮอดใส่คือหลายแต่ละมัน แต่เราฮอดใส่คือสิบ่ได้แต่ละมัน
ล่องอยู่หัวเฮียนนี่แหละ
แม่นบ่ได้
ติดพึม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 อยู่นี่แหละ
ว่านี่เนาะ เราไปฮอดนี่ต่อแถวใส่กูสู้
สภาพน้องฟ้าใสตอนนี้
เว้ยผู้วิทย์ไปว่าได้ดอก
ว่า
ไปว่าได้ไปว่าได้
ไหนเด้อสั่งก็ว่ากันลุงน้องว่าแต่มันเรียนแล้วมึงลองไปฮอดบัดยอเด้อรถสิตายอยู่บ่ตะท้อบ่ว่ากันบ่เศร้าอยู่ว่ากันไปอีหลีเดี๋ยวลากก็ขึ้นมาบัด
เดี๋ยวให้น้องทำเครื่องเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการวนท่อแล้วก็ว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูเลยที่ทุกคนขอเข้ามานะคะ แต่ว่า
ราคาสรุปว่าท่านได้
ราคาสรุปยังไม่ได้
เดี๋ยวจะแจ้งราคาที่หลังให้สร้างมันเฮ็ดแล้วก่อนคุณเครื่องแล้วพร้อมใช้งานจะแจ้งราคา
เดี๋ยวตอนมารับน้องนะคะถึงจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ
ค่าใช้จ่ายที่หลัง
ตอนนี้สรุปยังไม่ได้นะคะ
ได้เจ้าของแท้เบิด
ของแท้หมด
นี่แหละครับตุ้มที่เปลี่ยนออก คือมันเหมือนเลยครับ
ใช้ไปนั่นผม ต้องเปลี่ยนออกปอกปลูกนี่ใส่มันน่า
คือปัญหากินกินซ่ามันก็ต้องมาเจ็บทั้งทีแหละ
มันน่ากอกปลูกเขาอยู่ใส่เนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้คือพวกที่เปลี่ยนออกอันเก่าใช่ไหมคะ
กอกปลูกอยู่ใส่ไม่เขา
เนี่ย
นี่ อันนี้คืออันเก่า อันใหม่เปลี่ยนไปแล้ว ในอันเก่า
ไอ้
อ๋อ แม่นเบิร์ดเลยแบบนี้
นี่ครับเป็นเศษเลย แล้วก็จุดแว้ลูกสูบ
นี่เปลี่ยนออก
อีกลูกหนึ่งเป็นตัวทางอยู่ทั้งรถบ่ได้เอาลง
ได้เจ้าของแท้เบิดบอก
แล้วก็พวกนี้ต้องแค่อย่างเดียวครับคือมันมีปัญหาเรื่องที่ขาดก้อนี่ ไหลลงไปน้ำลูกสูบ
ค่ะ ของแท้ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ดูชัดๆ
แม่ครับคือเทียมบ่ได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความการใช้งานบ่ทนทานครับ
เดี๋ยวเราก็ไว้เจอกันอีกทีตอนมารับน้องฟ้าใสนะคะ เดี๋ยว จะบอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ว่าเราใช้ของแท้ทั้งหมดนะคะ
ใช่
เราจะพาเดินดูรอบๆขี่หอดบักคักจอดโดนคัก ตอนนี้เพื่อนก็วิ่งงานอยู่นะคะ ก็มีคันนี้แหละค่ะจอดแบบโดดนี่ ค่ะเฮ็ดเครื่องใหม่เฮ็ดหยังใหม่ ถ้าใครอยู่แถวนี้อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาแวะกันได้เพราะว่ามันก็เป็นทางติดถนนใหญ่ค่ะบ้านสังสางนะคะ ตำบลไผ่ อำเภอไชมูลอยู่นี่แหละถ้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาแวะกันได้ ก็สิเห็นจอดอยู่นี่ล่ะคันสีน้ำเงิน อยู่ข้างทางนี้ มันก็เฮ็ดอยู่นี่ เดี๋ยวก็ไว้รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องฝนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ